น่าจะเบอร์กลาง
เท่ากันไม่เท่ากัน
กี่มิลครับอาจารย์ครับ
เครื่องกระเทาะถั่ว
สามตะแกรงนี้
เอ้า ถั่วจะได้ร่วงออกมา
กี่มิลครับ
อันนี้น่าจะมิลน่าจะ15มิลนะครับ
15
อันนี้มิลหนึ่งอันนี้อันนั้นอันนี้น่าจะจุด7จุด8
7.8ส่วนระเบียบ
ผมอาจจะต้องหาถาดมาลอง
หาถาดมาลองนี่หากระมังนี่ก็ได้อาจารย์ได้ป่ะครับเอาอันนี้ได้ป่ะ
ได้แต่ว่ารบกวนน้องน้องไปห้องนู้นมันบนหลังก่อนหน้ามันมีตู้ตรงหน้าห้องน้ำอ่ะมันจะมีถาด
7.8
ไปเอามาให้อาจารย์
ผมอาจจะ
ใส่ลงไปอาจารย์หลักการมันยังไงนะอาจารย์
อันนี้เครื่องทอด
อันนี้สลัดน้ำมัน
สลัดน้ำมัน
ปาท่องโก๋สลัดน้ำมันต่อแถว 2 ชั่วโมง
กด กดกดอย่างนี้ใช่ป่ะอาจารย์ครับเราเอาถั่วเทลงไปใช่ไหม
ไม่เทลง
ไม่เทลงไปในนี้ใช่แล้วไอ้ตัวไม้มันก็จะ
ใช่มันก็จะปั่นไม้ก็จะหมุน
ไม้จะตีให้แตก
อย่างนี้ครับ
แต่ไม้ไม่โดนตะแกรง
ไม่โดนตะแกรงไม้มันจะไม่โดนตะแกรง
เดี๋ยวลง
ระยะห่างมัน
มันจะมีระยะฟรีมันอยู่ระยะฟรี
ผมจะแอบเปิดดูอาจารย์
ระยะฟรีมัน
ฟรีนี่มันก็ขึ้นอยู่กับไอ้ตัวนี้
ถั่วใช่ใช่ใช่ไม่ตัวนี้มันแค่เม็ดที่มัน
กรองถั่วแกงเม็ด
เม็ดที่มันเล็กมันก็จะหล่นลงไปไอ้ฝักที่มันเม็ดเล็กมันก็จะหล่นลงไป
ตามไซส์
ฝักที่มันโตกว่ามันก็จะโดนอันนี้ปั่นมันก็จะแตกแล้วมันก็จะเป่ามา อันนี้ก็จะกองฝุ่นกองเปลือกมันอยู่ในนี่
อาจารย์แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งไม้มันสึกหรอลงไปเพราะมันถูกใช้งาน
ก็เปลี่ยนไม้
แล้วทำไมต้องใช้
ไม่จะส่วนมากไม้มันจะไม่ถ้ามองเทียบกับเหล็กเหล็กมันจะแข็งกว่า แล้วเวลามันบดมันจะ
เสียหาย
อาจจะทำให้เม็ดเมล็ดมันแตก
ใช่
ใช่
จริงๆจริงๆเวลากระเทาะต้องใส่เบอร์อันใหญ่เข้าไป
เบอร์ใหญ่ก่อนถ้าฝัก
ไม่งั้นอย่างนี้มันตีแตกหมดเลย
ใช่ใช่ครับไอตัวที่มันไม่กระเทาะเราค่อยมาใช้ตะแกรงเล็กสุดกระเทาะอีกรอบหนึ่ง
แล้วทำไมต้องใช้ไม้เป็นสามเหลี่ยม
ก็
อันนี้คือความคิดความคิด
ก็คือถ้าเป็นเหล็กผมมองว่ามัน
ทำไมต้องไม้เป็นรูปสามเหลี่ยม
อ๋อ มันทำให้มันเป็นเหมือนมะเฟือง
ไม้
สี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมก็น่าจะกดได้ดีกว่า
อันนี้มัน
เป็นร่องร่อง
ใช่ร่องร่อง
โอเค
ถ้าสี่เหลี่ยมมันจะมีช่องว่างมากกว่า แล้วก็มันจะทำมุมลำบากให้มันเป็นวงกลม
อืม โอเคครับ
อืม ใช่อาจารย์แล้วถ้าเกิดไม้กลมไม่ดีกว่า
มันโอกาส
มันจะลื่น
เข้าไป
ไม้กลมมันก็จะฟรีไปเลยอ่ะไม้มันมีร่องเนี้ยมันกระเด้งเข้ากระเด้งออกได้ว่ะถ้าไม้กลมมันพอมันหมดรอบไปปุ๊บมันไม่ไปไหนเลยมันนอนนิ่งๆเลย
โอ้ ผมนึกว่ามันจะเสีย อันนี้ผม
โอ้ย
ยัง5-6 ปีเลย ตั้งแต่ผมทำเครื่องนี้นะตั้งปี61
ยังอร่อยอยู่เลย
ยังไม่ได้กินเลยยังเลย
โอ้ยเม็ดยังสวยอยู่เลยอาจารย์ นี่พันธุ์อะไรอาจารย์
ไทยนานเก้าครับ
เหมือนไทยนานเก้าที่ไร่ไหมครับ
อันนี้ไทยนานเก้าของกลุ่มที่ปลูกให้กับ
แม่ป่านทองใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ที่ให้กับศูนย์วิจัยเกษตรเลย
อ๋อค่ะ
อยู่นี่ครับบ้านไผ่
วัดบุรีนี่เนาะ
พร้อม
จะประมาณนี้แหละครับ พวกเม็ดรีบเม็ดอะไรมันก็จะร่วงลง
อ๋อมีเม็ดรีบเม็ดรีบเม็ดรีบออกฝั่งโน้นเหรอครับ
อันนี้ฝั่งนี้รีบฝั่งนี้ไม่รีบ
ครับ อันนี้จะไม่เต็ม
ไม่เดี๋ยวขอดู
อาจารย์คะแล้วทำไมเปลือกมันมาอยู่นี่ด้วยนะคะ
ก็บางอันเปลือกที่มันเล็กกว่ารูมันก็จะมาด้วย แล้วเราค่อยมาฝัดเอาครับ
อาจารย์ครับที่มันแตกเป็นเม็ดซีกเนี่ยเนื่องจากว่าตะแกรงมันอาจจะเบอร์เล็กไปใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ เบอร์เล็กไปครับ เราต้องเอาเบอร์ใหญ่
เราต้องใส่เบอร์ใหญ่ก่อน
ใช่ใช่ อันนี้ครับ มันก็ไม่แตก
ถือว่าสวยเลย
ครับ ผมนึกว่ามันจะเสียแล้วนะ ผมทิ้งไว้ตั้งแต่ปี61ผม
สวยนะเนี่ย
เครื่อง
อาจารย์ประเมินได้ไหมเสียหายกี่เปอร์เซ็นต์
เราต้องเอามาเทียบกัน
อืม
อ๋อ
ใช่
อาจารย์เคยวัดปะว่า
มันก็จะ
เปอร์เซ็นต์กระเทาะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์กระเพาะมันก็80-90อยู่นะครับแต่ว่าไอ้
อันนี้มันแยกกว่ารูมันเลยออกมา
อันนั้นมันเม็ดลีบ
แต่มันดีตรง
ที่มันร่วงส่วนนึง
เม็ดกับพูน
ที่มันไม่แตก
เม็ดมันแตกมันแยกออกไป
ก็มี
แต่ว่าคือมันเล็กกว่า
โน่น ใช่
เม็ดมันเล็ก
ตะแกรงนี่ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเสียเยอะไหมอันที่แยกแต่มันดีนะ
เวลาเราทอดเราจะได้ไป
อุ๊ยแต่สวยนะ
แยกทอดคนละขนาด
หมายถึงว่าดีที่ว่ามัน
เอ๊ะหรือว่าเขาอบมาสวยแล้ว
ถ้าทอดพร้อมกัน มันจะไม่สุกพร้อมกัน
ไม่อันที่มันเป็นเม็ดเก่ามาเลยเป็นสีนี้ค่ะ
อันหนึ่งคือ
แต่ก็ถือว่า
งั้นเสร็จ
จะเก็บด้วยที่ว่าถั่วเก็บนานพวก
ดีนะเนี่ย
ใช่นานครับ
นี้มันจะกรอบขึ้น
ต้องไปดูว่ามันเสียเยอะ
ถั่วแห้งมากเลยนี่
ถือว่าดีอ่ะ
ที่มันออกไปฝั่ง
แห้งเลยได้
ไม่มันก็ต้องถ้าเกิดทำจริงๆอ่ะก็ต้องใส่ตะแกรงเบอร์ใหญ่ก่อน
ที่เป็นเม็ดลีบค่ะเม็ดลีบกับเม็ดแตกใช่ไหมคะขอโทษค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมไม่งั้นถั่วซีกมันก็มันมองว่าที่แตกก็เพราะว่ามันเม็ดใหญ่
อืม
เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ฝักมันใหญ่ครับฝักมันใหญ่
เม็ดใหญ่แล้วมันโด นตะแกรงบด
อืม
เปลี่ยนลูกบดเป็นลูกยางได้ไหม
อันนั้นเยอะไหมคะอาจารย์
มีไหมครับ
เยอะไหม
ไม่ได้ทำไว้
ไม่คิดว่าทำได้
ดี
ได้ทำได้ครับ
ดีไซน์ลูกยางได้อาจารย์เพราะว่าไอ้ไม้พวกนี้เราดีไซน์เป็นยางได้อยู่แล้ว
อืม
ได้
อืม
ใช้ดีไซน์ให้เป็นสามเหลี่ยมก็แค่
ใช่
เปลี่ยนเป็น
มา
เปลี่ยน
ยาง
ยึดใส่
เป็นยางให้เป็นมิติเดิม
ได้
แล้วระหว่างยางกับไม้อาจารย์มองว่าอะไรดีกว่ากัน
อืม
ผมว่าไม้ มันจะแข็งกว่าแต่ยางมันจะนุ่ม
อ่า
อ่า
ขออนุญาตเปิดได้ไหม
ได้ครับ
ส่วนคงเดิม
อันนี้เราก็ถอดออกมาได้
ยาง
มันจะมีบางส่วนที่ติดอยู่ข้างใน ที่เม็ดฝักมันโตมัน ไม่รอด
คารูอยู่
ใช่ใช่
อืม
นี่ที่มันแตกเพราะนี่แหละครับเม็ดมันโต
เนี่ยเม็ดมันลงไม่ได้
เอาไม่ที่มันโดนที่เป็นสีน่าจะเป็นแบบมุม
อืม
ไหนหัวมันเนี่ย
อันนี้หัว
เออ
อันนี้หัวความราก
เออ
มันงอกความงอกใช่ไหมโทษ ใช่ไหมฮะ หรือว่าเกิดการการสี
เขาเรียกมันอะไรอาจารย์เขาเรียกอะไรตรงหัวมันนะครับจมูกมันเหรอ
เนี่ยฮะอาจารย์
อ๋อมันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะมันไม่น่าจะโดนค่ะ
ไม่ใช่หรอก
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับการโดนสีใช่ไหมอาจารย์
อะไรครับ
ไอ้จมูกขาวๆอะครับ
เป็นจมูก
เป็นไอ้ร้อยเอ้เป็นเขาเรียกสายสะดือ
ตรง
อ๋อโอเค
เออ
สายสะดือที่ติดกับเปลือกนะครับ
ไม่ใช่ โดน
ลกติดลกติดลก
ใช่ค่ะ
ติดลกอยู่
แต่ว่าไอ้อันที่แตกมันน่าจะ
อาจารย์นี้อาจารย์ยังไม่เคยวัดใช่ไหมว่า
อันเนี้ยถึงว่าแตก
10 กิโลสีแล้วเหลือเท่าไหร่
เคยวัดแต่ผมจำตัวเลขไม่ได้ครับมันนานนะเดี๋ยวผมต้องไปดูตัวเลข
อันที่เสียนั้นเทียบแล้วกับอันเนี้ยประมาณสัดส่วน ถึง5%ไหมคะอันนี้
ประมาณนั้นนะครับไม่เกิน 10%
ไม่เกินค่ะ
เพราะว่าไอ้ที่มันลงไปตรงนั้นคือมันเม็ดลีบส่วนหนึ่งเม็ดมันเล็ก
อืมค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งคือ เราผมเมื่อกี้ผมใช้ตะแกรงใหญ่
ตะแกรงเราไม่ใช้ตะแกรงเบอร์แรกเบอร์ใหญ่
อืม
ผมใช้ตะแกรงใหญ่
ก่อน
อืม
ผมใช้ตะแกรงกลาง
ปกติต้อง
ดู
ใหญ่
ใหญ่
ต้องดู
ใหญ่
ใหญ่
ขนาด
กลาง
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 เล็ก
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 อันนี้
ใช่
อืม
ขนาดเดียวกัน
ไม่ครับอันนี้เล็ก
อืม
อันนี้
สุดครับ
ไม่อันนู้น
เล็กสุด
อันนี้กลางอันนี้ใหญ่ครับ
อันนี้เท่ากันอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ใหญ่ครับ
อันนี้เล็กกว่า
อ๋อ
ดูที่รูครับดูที่ร่อง
อันนี้ 1 เซน
ตอนแรกมันมีสี่ขนาด
อืม
สามขนาด
อืม
แล้วที่ว่าใหญ่กว่านี้หมายถึงว่ามีใหญ่กว่านี้
อ๋อมี
คือตัวเนี้
นี่ไง
นี่
ยค่ะ
ครับอัน
อันนี้ใหญ่กว่าใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
นี้ใหญ่สุดแล้วครับ
อาจารย์เขาใช้ขนาดกลาง ถ้าขอนแก่นหกน่าจะใช้อันนี้
ครับ
นี่
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยรอดได้
แต่ว่าก็ต้องอาจจะได้หลายรอบเพราะว่ามันมีเม็ด
ก็จะไม่แตก
ไม่แตก
ที่เล็กฝักเล็ก
ไม่แต่ถ้าเป็นขอนแก่นหกอาจจะต้องฝักตะแกรงให้ใหญ่กว่านี้
ถ้ามาเจออันนี้ ก็ออกได้
<laughs>
ใช่ใช่
เพราะฝักใหญ่มากใหญ่กว่านี้มาก
เออใหญ่กว่านี้เยอะเลยใช่
โอ้แต่ดีนะครับผมว่าดี แต่ผมก็ยังมองว่าไม้ก็โอเค
ครับ
ถ้าปรับตะแกรงแล้วข้างในต้องปรับไหมคะไอตัวนั้น
ก็เป็น ตัวไหน
ฮะ
ตัวสามเหลี่ยมต้องปรับไหม
อ๋อไม่ครับ
อ๋อไม่
เหมือนเดิมปรับแต่เฉพาะตะแกรง
เหมือนเดิม
ระยะห่างก็เท่า
ข้างนอก
ระยะห่างเฉยๆครับก็ไป
เดิม
อืม
ทำตัวนี้ใหม่เฉย
อืม
ระยะไอเนี่ยอาจารย์ระยะไอ ปลายไม้กับไอ
ตะแกรงเท่าไหร่ครับ
ตะแกรง มันควรจะระยะขนาดเท่าไหร่
อาจจะตั้งแก๊ปให้ได้เนาะ ปรับให้มันได้กว่า
ตัวนี้มันจะอยู่ห่างอยู่ประมาณสัก เนี่ยครับประมาณ
อ๋อ
สัก2 เซน
อืม
คือ
อันนี้เบอร์ ก็ต้องมาลองทดลองดูก่อนนะมั้ง
ใช่ถ้าเราปล่อยเร็วมันก็มีโอกาสที่จะแตกเยอะ
อืม
เราก็ค่อยปล่อย
อ่าใช่เพราะ
อืม
ถ้าปล่อยเร็วคือมันจะไปกองแล้ว
มันไปถมกันอยู่
อืม
ใช่ใช่เราค่อยๆปล่อย
อืม
ใช่ใช่ต้องระยะเนี่ยระยะ
คือห่างหน่อยอาจจะดีขึ้นเพราะว่าไอ้ตัวฝักที่มันไหลลงไปมันจะไปค้างอยู่ตาม
ใช่ใช่ใช่
อืม
ขยะของตะแกรง
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็จะสะสมแล้วก็ล้นขึ้นมาตัวนี้ก็ตัวบด
อย่างนี้แสดงว่าไอ้ตัวนี้สมมุติว่าตัวนี้2 เซนไอ้ตัวเล็กนี้
ก็เท่ากัน
ระยะก็ห่าง2 เซนเท่ากัน
ใช่ใช่ครับแต่ความถี่มัน รูมันถี่เฉยๆ
อืม
มันก็ใส่มันก็เท่ากันนะครับประมาณ
จานไอ้คำนวณไอ้นี่ผลผลิตยังว่า1 ชั่วโมงได้กี่โล
ผม มันน่าจะได้ถึง30-40 โลอยู่นะครับหรืออาจจะเป็น100 โลไม่แน่ใจต้องไปดูตัวเลขผมเคยทดลองไว้อยู่
อ่า
มีเด็กๆ
อืม
อาจารย์แสดงว่าระยะนี้ก็2
นักศึกษาทดสอบไว้อยู่
เซนเหมือนกันสมมตินะสมมติว่า2
เหมือนกันครับ
เซนเหมือนกันอ่ะแล้วมันไอ้เม็ด
ครับ
มันขึ้นอยู่กับอะไรวะขึ้นอยู่ตะแกรง
ไม่เวลามันลงมาไอ้ตัวนี้มันจะตีครับมันจะตีใส่กับตัวนี้พอมันลงมามันอาจจะลงมาในแนวอย่างนี้มันก็จะตีโดนตีมันก็จะแตกไป
ขึ้นอยู่กับ อืม ระยะเท่ากันผมตอนแรกผมเข้าใจว่าถ้าเกิดเป็นไอ้ร่องเล็กหน่อยมันต้องโดนยกสูงขึ้นหน่อยหรือเปล่าไม่ใช่ก็คือไอ้นี่ก็คือเท่าเดิม
อ๋อไม่ เท่ากัน ใช่ครับไอ้ร่องเล็กคือสำหรับไอ้ฝักถั่ว
แค่ถั่ว เม็ดถั่วลงเท่านั้นเองแต่ระยะ
ใช่ไม่ให้ฝักถั่วลง
นี่เท่ากันหมด
เท่ากันหมด
อ๋อ
จะเป็นไปได้ไหมคะถ้าเราจะทำให้ตัวเนี้ยมันไม่มาปน รวมมันยากใช่ไหม
ยากยากครับเพราะว่าบางครั้งไอ้ตัวพัดลมมันเป่าไม่ไป
อ๋อ
พอมันเป่าไม่ไป
ก็เลยลงไปพร้อมกับเม็ดอืม
ใช่ ใช่ใช่
ผมว่าน่าจะได้เป็นร้อยนะนี่แป๊บเดียวเนี่ยนี่
อืมใช่
นี่แป๊บเดียวนี่
เท่าไหร่ได้
ใช่
แป๊บเดียวจริง
นี่กี่โลได้อาจารย์ที่อาจารย์มาคิดว่า10มั้ยถึง10มั้ย
น่าจะเป็นร้อยอยู่ค่ะ
ไม่แน่ใจ
ถั่วมาถึงเมื่อกี้ 5 โลค่ะ
5 โล 5 โล 5 โล
ประมาณ
ไม่ถึงค่ะ
5โลแป๊บเดียวเร็ว
แต่ถือว่าโอเคเลยอ่ะ
แป๊บเดียว
มากนะ
แต่มันไม่กี่นาทีอะเนาะ
แป๊บเดียว
ใช่
แป๊บเดียวอืม
เอง
ผมว่าไม่ถึง3 นาทีด้วยซ้ำเมื่อกี้
ไม่ถึงเมื่อกี้แป๊บเดียวเอง
ใช่
เหมาะสำหรับแบบ ฉบับย่อ
มินิมอล
ให้
เออ
ใช่
เกษตรกรไปทำเมล็ดพันธุ์เอง
ตามบ้านเกษตรกรตามบ้าน
ใช่
กระเทาะ
เรา
โอ้
เอง
จะไม่ใช้มอเตอร์จาน
ชาวบ้านสบายเลยนะเนี่ย
เราจะใช้มือหมุน
คือถ้าเซ็นเมล็ดใหม่อะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่งอกเอา
อ๋อ
ครับผม
เมล็ดใหม่มาทำอะ
นะ
สมมติว่าพี่เอ็มบอกว่าปลูก5 ไร่อ่ะ
งอกแน่นอนทำ
ไม่เว้ย
2 วันนี้เสร็จ
ทำแล้วก็รีบ
เดี๋ยวผม
ก็
นั่นเลย
จะใช้
คือเราเอา
เพราะว่าผม
ใช่
ถั่วฝัก
ก็ใช้
ไปทำให้ชาวบ้านอ่ะไม่ต้องใส่มอเตอร์
เครื่องนี้แหละครับกระเทาะเราไปเอาไปทดสอบ
ปลูกเลยใช่ก็ทอดแล้วปลูก
เอามือหมุน
จักรยานนะปั่นเอาออกกำลังกาย
ทันที
เออ
เออเออ
อืม
เอามือหมุนเอาถ้าไปทำให้ชาวบ้าน
สำหรับ ครอบครัว
ใช่ใช้อุตสาหกรรมครัวเรือนเล็กๆนะครับ
เออ
หรือเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ครับ
อืม
ที่เขาไม่ต้องแบบไป
งบแพงไหม
ปอกทีละเม็ด
ใช่ใช่ใช่
งบแพง
ทีละฝักทีละฝักอะไร
งบแพงไหม
<laughs> อันนั้นน่า
งบ
เราเอาถั่วฝักไปให้เกษตรกรเลยแล้วให้เกษตรกรเขากระเทาะเอง
สงสารมากกว่าจะ
ดีกว่าไอ้เครื่อง
ใช่
ใช่
เราอ่ะใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเอาห้าหกคนยกยังไม่ขึ้นเลย
ก็อันนี้คนเดียวยกได้เลยครับแต่ว่ามีล้อมันล้อหมุน
เขาผมก็มีทำไปให้ชาวบ้านอ่ะ
อืม
อืม
ตอนนั้นน่ะกี่คนยกอ่ะ
ลากไปได้เลย
อ๋อ
อาจารย์คะประ
อันนั้นเครื่องปิดฝักครับอันนั้น
ต้นทุนประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อไม่ใช่เครื่องกระเทาะใช่ไหม
ไม่ใช่เครื่องกระเทาะ
ต้นทุนประมาณ 70,000ถึง7 ถึง80,000ประมาณนี้
อืม อืม
เอาไว้ให้ไว้เพื่อเป็นไอ้เนี่ยนะไอ้จุดกึ่งจุดกลางจุด
จุดกลาง
อืม
กลางของชุมชนอ่ะ
เหมือนเรา
แล้วใครจะ
นี่น่าทำใช่แล้วก็
ปลูกแล้วทำเพาะเมล็ดแม่เม็ดก็มา
คิดต้นทุนว่าค่าอันนั้นสัก5 บาทอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าไม่แพงอะไรเงี้ยหรือว่า 3 บาท5
ใช่ใช่อาจารย์
บาทอะไรเงี้ยให้เขาลุกนั่นได้
แต่ ถ้า
ก็อย่างคนอย่างนี้เราก็เอา
อันนี้คือผมทำ
ดีนะ
ทำ
ชุมชนเนี่ย
ถั่วฝัก
พันธุ์
ผมก็
ไปให้เขาก็ทำ
ใช่
ไปจ้างช่างเขา
เองของเขาเลย
เออ
ทำนะ
ใช่
จ้างช่างเขาทำแล้วเขาเก็บ
ใครจะปลูก